นิทานเรื่องจดหมายจากเรือนจำ ปันเดินกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆหลังเลิกงาน ข้างประตูมีซองจดหมายวางอยู่ บนหน้าซองบอกชื่อผู้ส่งว่า ประทีป เรือนจำกลางเขาบูชา เขาเบ๊ปากอย่างไม่พอใจ ก่อนจะหยิบมันขึ้นแล้วโยนลงถังขยะอย่างเคยชิน ยังไม่ตายอีกเหรอ เขาพึมพำกับตัวเองแล้วเดินเข้าห้องไป ปันไม่เคยเปิดอ่านจดหมายพวกนั้นเลย เขาอาย อายจนไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามีพ่อที่อยู่ในคุก ในความทรงจำ พ่อของเขาเป็นผู้ชายที่หยาบกระด้าง หยาบคาย เมาเหล้าเป็นงานอดิเรก และสุดท้ายก็ถูกจับ เพราะขโมยของในร้านสะดวกซื้อ เขาอับอายจนวันหนึ่งตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุล เขาไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ใครฟัง ไม่แม้แต่เพื่อนหรือแฟน เขาโกหกเสมอว่า พ่อเสียไปตั้งแต่เด็ก เย็นวันนั้นฝนตก ปันนั่งกินข้าวคนเดียวในห้องมืดๆ ในหัวของเขานึกถึงเสียงแม่ที่เคยโทรมาเมื่อหลายเดือนก่อน ปัน พ่อยังคิดถึงลูกนะ เขาเขียนจดหมายทุกเดือนเลย แม่จะให้ผมรู้สึกผิดเหรอ ไม่หรอกลูก แม่แค่อยากให้หนูรู้ว่า พ่อเขาไม่มีใครเลยนอกจากหนู เขาถอนหายใจแล้วลุกขึ้น เดินออกไปที่ถังขยะ ซองจดหมายนั้นยังอยู่ เขาหยิบมันขึ้นมา มองอยู่พักใหญ่ แล้วในที่สุดเขาก็วางมันกลับลงไปที่เดิม ไม่อ่านหรอก ผมไม่ต้องการอดีตที่มันทำให้ผมต่ำต้อยขนาดนั้นอีกแล้ว คืนนั้น ปันหลับไปอย่างกระสับกระส่าย แต่ก่อนจะหลับสนิท เขานึกถึงคำพูดหนึ่งในวัยเด็ก ถ้าพ่อทำผิด พ่อจะยอมรับ แต่พ่อไม่มีวันทิ้งลูกเด็ดขาด พ่อผมตายแล้วครับ ปันพูดคำนั้นกับเพื่อนร่วมงานอย่างเยือกเย็น ขณะพวกเขาคุยกันเรื่องครอบครัว ในงานเลี้ยงบริษัท ใครๆก็ต่างแชร์ภาพพ่อกับแม่ ปันแค่ยิ้มฝืนๆ แล้วโชว์รูปแม่เพียงคนเดียว ทำไมไม่เคยเห็นรูปพ่อแกวะ พ่อฉันตายตอนฉันยังเด็ก อ้าว โทษที ไม่รู้เลย คำโกหกนั้นเขาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นนิสัย เขาปิดบังเรื่องพ่ออยู่ในเรือนจำเสมอมา ไม่ใช่เพราะพ่อทำผิดมากมายอะไร แต่เพราะเขาอาย อายที่ต้องเกิดมาเป็นลูกชายของนักโทษ เขาจำได้ว่าวันที่พ่อถูกจับ เขาอายุสิบหก พ่อหิ้วถุงพลาสติกใส่ไส้กรอกสองแท่งที่ยังไม่ได้จ่ายเงินออกจากร้าน แล้วถูกเจ้าของร้านควบคุมตัว ข่าวกระจายอย่างรวดเร็ว ราวกับเป็นนักการเมืองโกงกินชาติบ้านเมือง วันรุ่งขึ้น เพื่อนในโรงเรียนล้อเขาว่าลูกโจร เขากลับบ้านด้วยความอับอาย และไม่เคยพูดกับพ่ออีกเลย หลังจากพ่อเข้าเรือนจำ แม่เป็นคนเดียวที่คอยเลี้ยงเขา แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แม่ก็ยังไปเยี่ยมพ่อทุกเดือน และกลับมาพร้อมจดหมายที่พ่อฝากให้ลูก แต่เขาไม่เคยรับมันไว้ จนวันหนึ่ง เขาพูดกับแม่อย่างเย็นชา แม่พอเถอะ อย่าเอาชีวิตผมไปยุ่งกับคนแบบนั้นอีก แม่ไม่พูดอะไร แค่ยื่นซองจดหมายให้เขา แล้วเดินเข้าห้องอย่างเงียบๆ ซองนั้นคือจดหมายฉบับสุดท้ายที่แม่รับปากจะส่งต่อให้ลูก มันถูกวางบนโต๊ะหน้าโทรทัศน์อยู่อย่างนั้นนานหลายสัปดาห์ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่จากไปด้วยโรคหัวใจวาย เขาจัดของในบ้าน พบกล่องจดหมายที่แม่เก็บไว้ จดหมายทั้งหมดจากพ่อ บางฉบับมีข้อความว่า ขอโทษที่ลูกต้องอายเพราะพ่อ พ่อจะเป็นคนที่ลูกไม่ต้องนึกถึงก็ได้ แค่ขอให้ลูกสบายดี วันนี้พ่อฝันถึงตอนลูกยังเล็ก ลูกหัวเราะเก่งมากเลยนะ จำได้ไหม ปันนั่งนิ่ง เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่ใจเขาเหมือนถูกบีบ เขาเอาจดหมายนั้นไปทิ้งทั้งกล่อง ผมไม่อยากรู้ ไม่อยากจำ ไม่อยากให้อดีตมาลบสิ่งที่ผมพยายามสร้างมา แต่ลึกๆ เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ค่อยๆตื่นขึ้นในใจ เหมือนความเงียบที่เริ่มจะมีเสียง ชีวิตของปันกำลังไปได้ดี เขาทำงานบริษัทระดับประเทศ เป็นหัวหน้าทีม มีแฟนสาวที่สวยและเก่ง ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังโปรไฟล์ดูดีนั้น เขาเคยเป็นเด็กชายที่ร้องไห้ทุกคืน เพราะเสียงพ่อเมาเหล้า และไม่มีใครรู้ว่าพ่อเขายังมีชีวิตอยู่ในเรือนจำ วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องประชุม มีเสียงโทรศัพท์จากเบอร์ไม่รู้จักดังขึ้น เขาปิดเสียงแล้วไม่รับ แต่มันดังซ้ำอีกครั้งจนเขาต้องออกมารับ เสียงปลายสายคือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนบ้านหลังเก่าที่ปันเคยอยู่ คุณปันใช่ไหมคะ พ่อคุณเขาฝากความมาให้คุณ บอกว่าเขาออกจากเรือนจำแล้วนะคะ เขาอยากเจอลูก เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงเรียบ คุณโทรมาผิดแล้วครับ ผมไม่มีพ่อ แล้วเขาก็กดวางสายอย่างเย็นชา ผ่านไปไม่ถึงเดือน ปันถูกตั้งข้อหายักยอกเงินบริษัท หลักฐานบางอย่างโยงมาถึงเขา แม้เขาจะยืนกรานว่าไม่รู้เรื่อง แต่ในทางกฎหมายไม่มีคำว่าเชื่อใจ ไม่มีคำว่าไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน เขาถูกพักงาน ถูกฟ้อง และสุดท้ายก็ถูกฝากขังระหว่างรอพิจารณาคดี วันแรกในห้องขัง เขานั่งเหม่อมองกำแพง ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอิสระ ไม่มีแม้แต่คนที่มาถามไถ่เขา แฟนเขาหายไปจากชีวิตอย่างไร้ร่องรอย เพื่อนร่วมงานเงียบสนิท จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เดินมาเรียก ปัน มีคนมาเยี่ยม เขาเดินออกไปด้วยความงุนงง และหยุดชะงักเมื่อเห็นชายแก่หลังงุ้ม มือสั่น ถือกล่องข้าว และจดหมายฉบับหนึ่ง พ่อมาแล้วลูก เสียงนั้นยังเหมือนเดิม น้ำเสียงแหบพร่าที่เคยตะคอกในวัยเด็ก วันนี้กลับนุ่มนวลจนแทบฟังไม่ออก ปันยืนนิ่ง ไม่พูดอะไร น้ำตาไหลช้าๆ โดยไม่รู้ตัว พ่อยื่นกล่องข้าวมาให้ ทำเองนะ ที่เรือนจำเขาฝึกให้พ่อหัดทำอาหาร พ่ออยากให้ลูกกินข้าวดีๆสักมื้อ เขารับไว้เงียบๆ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าไม่มีใครเหลืออยู่เลย มีเพียงคนที่เขาเคยปฏิเสธที่สุด กลับเป็นคนเดียวที่ยังมาเยี่ยมเขา และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าคำว่าพ่อมันไม่ได้น่ารังเกียจอย่างที่เคยคิด หลังจากวันนั้น พ่อมาเยี่ยมปันทุกสัปดาห์ บางครั้งก็หอบผลไม้ บางครั้งก็กล่องข้าวที่ทำเอง บางครั้งก็แค่มานั่งเงียบๆ แล้วถามว่า ลูกเป็นไงบ้าง อยู่ในนี้ลำบากไหม อดทนหน่อยนะ ปันไม่ตอบอะไรมากนัก แต่จากที่เคยนั่งหันหน้าหนี กลายเป็นนั่งฟัง จากที่เคยไม่แตะของกิน กลายเป็นเปิดฝาข้าวกล่องแล้วค่อยๆตักช้าๆ ไม่ใช่เพราะหิว แต่เพราะอยากรู้ว่า รสชาติของคนที่รักโดยไม่มีเงื่อนไขมันเป็นยังไง วันหนึ่ง พ่อเอาซองจดหมายมาให้ พ่อเขียนเก็บไว้ พ่อไม่ได้ส่ง เพราะพ่อรู้ว่า พ่อส่งจดหมายไปลูกคงไม่อ่าน แต่ตอนนี้พ่ออยากให้ลูกอ่านมันเอง ปันลังเลแต่ก็รับมา เขาเปิดอ่านทันทีตรงนั้น จดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาแต่ตั้งใจ ถึงลูกชายของพ่อ พ่อขอโทษที่เป็นพ่อที่แย่ พ่อรู้ว่าความอับอายที่ลูกเจอมันหนักแค่ไหน พ่อเคยคิดว่าตัวเองไร้ค่า ไม่ควรอยู่บนโลก แต่พอเห็นจดหมายฉบับหนึ่งของลูกที่แม่เขียนตอบ พ่อรู้ว่าพ่อยังเหลือความหวัง พ่อไม่ได้คาดหวังให้ลูกให้อภัย แค่รู้ว่าลูกยังมีชีวิตดีๆ พ่อก็พอใจแล้ว ถ้าวันหนึ่งลูกต้องทุกข์ จำไว้นะ ลูกยังมีพ่อคนนี้ พ่ออาจไม่มีอะไรจะให้ แต่พ่อจะไม่ทิ้งลูกไปไหน ถ้ามันจะช่วยให้ลูกผ่านไปได้ พ่อยอมหมด แม้แต่ชีวิตของพ่อ รักเสมอ พ่อของลูก ปันอ่านจบ น้ำตาเขาหยดลงบนกระดาษช้าๆ โดยไม่เอ่ยคำใด พ่อแค่ยิ้ม เหมือนรู้ว่าทุกคำที่เขียนไป มันเข้าไปถึงใจลูกแล้ว ก่อนกลับ พ่อบอกแค่ประโยคเดียว วันไหนลูกออกไป พ่อจะยืนรอหน้าประตู หนึ่งปีต่อมา ปันได้รับอิสรภาพ ศาลตัดสินว่าเขาไม่มีความผิด และพบหลักฐานว่ามีคนอื่นอยู่เบื้องหลัง วันปล่อยตัว ไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อนร่วมงาน ไม่มีใครจากชีวิตที่เขาเคยประสบความสำเร็จมารอรับเขา เขาเดินออกมาช้าๆ รู้สึกว่างเปล่า แต่ก็สงบ แต่ที่หน้าประตูเรือนจำ มีชายชราในเสื้อเชิ้ตสีซีดยืนอยู่ มือข้างหนึ่งถือไม้เท้า อีกข้างถือถุงข้าวเหนียวหมูทอด เขายิ้มทันทีที่เห็นลูกชายก้าวออกมา พ่อบอกแล้วใช่ไหม พ่อจะรออยู่ตรงนี้ ปันมองหน้าพ่ออยู่นาน ก่อนจะเดินเข้าไปแล้วพูดเพียงว่า ขอโทษครับพ่อ เขากอดพ่อไว้แน่น กอดที่ควรเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน แต่วันนี้มันกลับอบอุ่นกว่าที่เคย หลายเดือนผ่านไป ปันเริ่มต้นใหม่ เปิดร้านอาหารเล็กๆกับพ่อ เขาไม่ได้กลับไปสู่โลกหรูหราของบริษัท แต่กลับมีรอยยิ้มมากกว่าทุกวันที่เคยมีเงินเดือนหลายหลัก พ่อยังคงเขียนจดหมายถึงลูกทุกวัน แต่คราวนี้ไม่ได้ส่งให้ลูกอ่าน แค่เก็บไว้ในลิ้นชักเล็กๆที่หัวเตียงของเขา วันหนึ่ง พ่อจากไปอย่างสงบ ขณะนั่งหลับอยู่หน้าร้าน ในมือของเขามีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนไว้ก่อนหน้า พ่อไม่ได้เสียใจที่ต้องตาย พ่อดีใจที่ได้ใช้ชีวิตสุดท้ายกับลูก เป็นพ่อของลูกอย่างแท้จริง หลังงานศพ ปันกลับมาที่ร้านและเปิดลิ้นชักห้องพ่อ เห็นจดหมายทั้งหมดที่พ่อเขียนไว้ เขานั่งอ่านมันทีละฉบับ ร้องไห้บ้าง หัวเราะบ้าง และในที่สุดก็พูดเบาๆกับตัวเอง พ่อไม่ได้เสียลูกไป แต่ผมต่างหากที่เคยเสียพ่อไปตั้งนาน ขอบคุณนะครับ ที่ยังรอผมอยู่หน้าประตูจนถึงวันสุดท้าย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางเรื่องต้องผ่านความเจ็บปวดก่อน ถึงจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงอยู่ตรงไหน